ค่ะกลับมาช่วงเวลาของรายการระวังภัยช่วงสุดท้ายนะคะในช่วงของลุงแจ่มระวังภัยอยู่กับดิฉันนยาแล้วก็คุณอิทธิพัฒน์ค่ะ
ครับ
ก่อนจะไปเรื่องราวของแท็กซี่มหาภัยนะไปดูความคืบหน้า
ครับก็มีเรื่องราวความคืบหน้า
ค่ะ
ของเรื่องรถบรรทุกศพนะครับที่พลิกคว่ำอยู่บริเวณทางด่วนบูรพาวิถีกมที่ สี่สิบเจ็ด นะครับทำให้ ยี่สิบสาม ศพนะครับเกลื่อนออกหล่นออกมาเกลื่อนถนนเลย ความคืบหน้านี้เรามีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วนะครับ เป็นภาพของมูลนิธิไตรคุณธรรมที่ส่งเข้ามายังเครือข่ายระวังภัยของเรานะครับ
อืม ค่ะ
นะครับ จากที่เห็นนะครับ อันนั้นก็เป็นสภาพศพที่ห่อหุ้มด้วยพลาสติกนะครับ หล่นลงมาอยู่บริเวณข้างทาง
ใช่ค่ะคือย้อนเวลากลับไปประมาณสักก่อนเที่ยงของวันนี้นะคะ
ครับ
รถสี่ล้อบรรทุกของมูลนิธิไตรคุณธรรมเนี่ยก็คือไปพลิกคว่ำบนทางด่วนบุรพาวิถีกิโลเมตรที่ สี่สิบเจ็ด นะคะทำให้ ศพที่บรรทุกมาก็กระเด็นกระจัดกระจายนะคะอยู่ตามถนนซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างเก็บ ซากนะคะเก็บเอ่อเก็บศพขออภัยค่ะเก็บศพนะคะต่างๆที่กระจัดกระจายลงมาส่งส่งกลับไปส่งที่โรงพยาบาลบางปะกงค่ะ
ครับ ก็ศพที่นำออกมานั้นนะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับคนเสื้อแดงนะครับ เพราะว่าใน Twitter หลังจากที่มีการเผยแพร่ออกมา ก็มีการพูดถามกันอีกนะครับว่าใช่ใช่ศพใช่นะครับ
มีการพูดไปถึงนั่นด้วยเหรอคะ
ใช่ศพของคนเสื้อแดงหรือเปล่าอะไรนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
อืม
เป็นศพที่ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นศพที่ผ่านการพิสูจน์อัตลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ส่งไปยังอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งเขาจะส่งไปที่นั่นนะคะ
ฮะ
อืมก็เกิดปัญหาย้อเอ่อล้อหลังด้านซ้ายนะคะเกิดระเบิดก็เลยพลิกคว่ำมาค่ะ
ครับ ครับแล้วก็เก็บเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขณะนี้ก็นำถึงจุดมุ่งหมายที่จะนำไปเก็บแล้วนะครับ
เป็นภาพล่าสุดนะคะ
มาดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นภัยที่ต้องระมัดระวังกันอย่างยิ่งนะครับ คุณนยาครับ โดยเฉพาะคุณนยาเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าใช้บริการรถแท็กซี่เนี่ยช่วงนี้ต้องระวัง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าต้องพูดอย่างนี้ว่าแท็กซี่มีทั้งที่ดีและไม่ดีนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังถึงแม้จะระวังเท่าไหร่แต่ว่าคนแท็กคนที่ขับแท็กซี่ก็มักที่จะพยายามหาอุบายอะไรต่างๆเนี่ยมาหลอกผู้โดยสาร
โชคดีขับรถเองนะคะ นานๆขึ้นค่ะ
อย่างกรณีที่เกิดล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา Twitter ของจสร้อยนะครับ ก็ทวิตขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของแท็กซี่เนี่ยที่หลอกผู้โดยสารให้ขึ้นขึ้นไปแล้ว แล้วก็ทำทีแกล้งว่าก๊าซหมด จากนั้นก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยช่วยลงมาเข็นที่นี้ทำไมล่ะครับ ผู้โดยสารที่ มีทรัพย์สิน มีโน้ตบุ๊ก มี iPhone หรือแม้กระเป๋าสตางค์ที่
ค่ะ
ไว้บนรถ
อ่าเสร็จเลยนะคะ
เสร็จเลยนะครับ ลงมาช่วยเขาเข็นแต่ปรากฏว่าพอเข็นติด
ค่ะ
เข็นก็แกล้งหรือทำฟอร์มแหละ มันไม่ได้เสียไง ก็พอผู้โดยสารลงมาเข็นเขาก็ขับหนีไปนะครับผู้เสียหายก็
ค่ะ
ไปตั้งกระทู้เพื่อที่จะเป็นข้อเตือนภัยให้กับคนอื่นๆเช่นเดียวกันแล้วก็ส่งเรื่องราวมาแบ่งปันให้กับรายการระวังภัยของเราเพื่อที่จะนำมาเตือนและก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นนะครับ
ใช่ค่ะ กรณีนี้นะคะเป็นผู้เสียหายที่ร้องเรียนเข้ามาจากการที่ไปขึ้นแท็กซี่คันหนึ่งนะคะอย่างที่คุณอิทธิพัฒน์เล่าไปแล้วนะคะ ไปขึ้นแถวแถว VTS ช่องนนทรีย์แต่ว่าเรื่องราวเป็นยังไงไปฟังเรื่องราวจากคุณเจริญพรนะคะ ผู้เสียหายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเจริญพรคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเล่าให้ฟังอีกครั้งได้ไหมคะ
ครับ
ขึ้นจากไหนไปไหนแล้วก็เจอกรณียังไงคะ
คือหนูเลิกจากที่ทำงานตอนประมาณสักทุ่มกว่าๆค่ะแล้วไป
ค่ะ
ครับ
ทานข้าวตรง VTS ช่องนนทรีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วจะเรียกกลับไปสะพานปิ่นเกล้าค่ะแต่
เป็นแท็กซี่เอ่อสีอะไรคะ
เป็นแท็กซี่สีชมพูค่ะ
ค่ะ
ครับเราจดรายละเอียดอะไรไว้บ้างไหมครับครับเชิญเลยครับ
ค่ะแต่พอดีตอน ก่อนขึ้นนี่คือไม่ได้ดูเลขทะเบียนรถอะค่ะ
ครับ ครับ
พอขึ้นไปปุ๊บเสร็จเขาไม่มีป้ายสติกเกอร์เหลืองๆในรถอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยหันไปมองข้างหลังแล้วมันมีเลขวอรถ
ครับ
ติดอยู่ หนูก็เลยส่ง message ออกไปหาเพื่อนด้วยเลขนั้น
ครับเลขอะไรครับ
เออเป็นเลขหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหกนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ทะเบียนใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ใช่ทะเบียนค่ะเออมันรู้ตอนหลังเหมือนเป็นเลขวอวิทยุของแท็กซี่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ่อตรวจสอบให้เบื้องต้นจากกับทางศูนย์วิทยุแท็กซี่สยามนะคะเขาบอกว่าเป็นรหัสศูนย์วิทยุค่ะซึ่งก็ใกล้เคียงกับทะเบียนรถนะคะจากนั้นพอขึ้นไปแล้วแล้วเป็นยังไงต่อคะคุณ
ครับ
เออพอขึ้นคราวนี้พี่เขาก็เลยแบบว่าเออไปทางพระรามสามละกันหนูก็เลยเออไปทางสาทรก็ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยเ
เจริญพรคะ
ครับ
ค่ะ
ขาบอกรถมันติดหนูก็อืมไม่ไม่ได้อะไรมากค่ะก็เลยเออก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมพอเขาตรงขึ้นไปแยกนราธิวาสเขาก็เลี้ยวขวาข้ามสะพานเอ่อหน้าเซ็นทรัลพระรามสามอะค่ะ
ครับ ครับจากนั้น
ระหว่างทางนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกันนะคะอืม
ครับแล้วน้องได้เอ่อส่งรายละเอียดให้กับญาติบ้างไหมครับหมายถึงว่าเวลาขึ้นขึ้นรถก็จะส่งบีบีหรือว่าอ่าแชตหา
อ๋อใช่ใช่ค่ะ โดยปกติจะส่งค่ะครั้งนี้ก็ส่งค่ะแต่ว่ามันไม่มีเลขหนูก็เลยส่งไปว่าขึ้นรถแท็กซี่ไม่มีทะเบียนแล้วก็มีเลขสติกเกอร์ข้างหลังเป็นหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
เก้าหกนะ
ครับ
ค่ะ
อืมหนูก็ส่งออกไปหาเพื่อนอะค่ะ
ครับพอเราลงมาเข็นแล้วล่ะเข็นแล้วเขาออกไปแล้วเนี่ยมีใครที่อยู่ข้างๆหรือว่าคนอื่นๆเราเรียกให้เขาช่วยมีคนช่วยบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
ค่ะ
อ๋อมีค่ะมีคือมีรถเอ่อพี่ร่วมกตัญญูอะค่ะเขาออกมาจากซอยตรงนั้นพอดีอะค่ะพี่
ครับ ครับ ครับแล้วยังไงต่อครับ
หนูก็เลยแบบว่าตะโกนเรียกให้เขาช่วยอะไรเงี้ยเออหนูก็ขึ้นรถไปแล้วก็รีบเปิดกระจกเราก็กลัวเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็ช่วยขับตามนะคะแต่พอไปถึงตรงนั้นมันเป็นสามแยกอะค่ะ
ครับ
คือไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนอะค่ะแล้วพี่เขาก็วอแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้อะค่ะ
อืม ค่ะ คือย้อนย้อนไปในช่วงที่คนร้ายคือแท็กซี่เนี่ยกำลังจะ
ค่ะ
เอ่อ หาอุบายให้เราลงไปช่วยเข็นรถ ก็คือทิ้งโน้ตบุ๊กกับ iPhone ใช่ไหมคะ ตามที่น้องเขียนเอ่อเมลมา
ใช่ใช่ค่ะ เขาก็ทำเป็นพอพอรถแบบว่ากึกกึกกึกแล้วก็พอรถดับปุ๊บใช่ไหมคะเขาก็ทำเป็น
ครับ
ค่ะ
สับสวิตช์ข้างในรถนะคะ
ค่ะ
อืม
ประมาณสามสี่ครั้งมันก็เป็นเสียงแบบเหมือนเสียงเครื่องไม่ติดอะค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยเออเดี๋ยวขอลงไปดูกระโปรงท้ายนิดนึง เขาก็ลงไปกระโปรงท้ายแล้วก็เคาะก้องแก้งก้องแก้งอะค่ะอืมตอนนั้นอะหนูก็โทรหาเพื่อนแล้วบอกว่าเอ้ยแท็กซี่แบบทำไมมันหมดบนสะพานอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ แล้วน้องได้ไปแจ้งความ
เพื่อน
ครับ เชิญต่อครับ
อ่าอ่าแจ้งแล้วค่ะเรียบร้อยที่สอนอบางโพงพางอะค่ะ
ค่ะ
ครับสน. บางโพงพางบอกว่าอย่างไรบ้างครับ และดำเนินการยังไงบ้างครับ?
เออเขาบอกว่ามีหลายมีหลายกรณีเลยที่โดนเหมือนหนู
หลายกรณี โดนในพื้นที่เดียวกันนี่ใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ค่ะย่านสะพานภูมิพลแล้วก็ตรงที่หนูโดนก็โดนเหมือนกันแล้วเมื่อวันก่อนนี้เองก็มีชาวต่างชาติเกาหลีค่ะ
ครับ
โดนสามคนเหมือนกัน
ตำรวจ
อืม
แต่เขา
บอกว่ามีหลายคน และน้องถามกลับไปไหมครับว่า แล้วทำไมยังปล่อยให้เกิดขึ้นแบบนี้ล่ะครับ?
ใช่เขาก็เหมือนหนูก็ถามนะคะพี่อืมแล้วยิ่งตรงนั้นไม่มีกล้องด้วยอะค่ะอืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หนูก็ถามกลับไปเขาก็เลยบอกว่าก็เดี๋ยวเขาก็โอโอเควางพงวางแผนให้สายตรวจสายสืบอะไรเงี้ยค่ะออกไปแบบว่าคงช่วยดูให้มันต้องจัดการด่วนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนวันศุกร์ วันนี้วันพฤหัสแล้วก็หลายวันแล้ว ตอนนี้ทางตำรวจติดต่อเรามาบ้างหรือเปล่าครับว่า ความคืบหน้าของคดีมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับ?
เออเขาก็ยังไม่ติดต่อมานะคะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าหนูก็พยายามหาหนทาง
ครับทำยังไงครับ?
ที่จะรู้ว่ามันจะทำยังไงได้บ้างก็คืออันแรกก็คือไปโพสต์ในกระทู้พันทิปใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็เมอมีคำแนะแนะนำดีๆเยอะเลยอะค่ะพี่ก็คือมีพี่คนหนึ่งเขาน่าจะเป็นพี่แท็กซี่นะคะ
ครับ ครับ
อืมเขาก็ให้เบอร์โทรศูนย์มาประมาณสิบกว่าศูนย์นะคะ
ครับ
หนูก็ไล่โทรตามนั้นนะคะตอนนี้คือมีเจอเจอว่าเป็นสีชมพูแล้วเลขวอตรงกันกับหนูอะมีศูนย์แท็กซี่หนึ่งอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เขากำลังเช็คข้อมูลให้ว่าลักษณะคนขับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาจะโทรกลับมาค่ะ
จากลักษณะคนขับที่น้องบอกไว้ ก็คือเป็นชายอายุประมาณ สามสิบ กว่า ๆ หน้าทรงซาลาเปา ผมชี้ ๆ แล้วก็ประบ่า
ใช่ใช่ค่ะน่าจะเป็นผมหยิกแล้วยืดผมนะคะ
อา ครับ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นนะคะ เราติดต่อไปที่ศูนย์แท็กซี่สยามนะคะ
ครับเดี๋ยวเราร่วมกันคุยกับ ด้วยกันเลยครับน้องครับ
ค่ะคือคุณพงศักดิ์วงอินนะคะ
ครับ
เป็นหัวหน้าศูนย์แท็กซี่สยามค่ะ
อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพงศักดิ์คะ
ครับผมสวัสดี
ค่ะน้อง
ครับ
ครับ
น้อง เอ่อ ผู้เสียหายอยู่ในสายด้วยนะคะ คือคุณเจริญพรขึ้นแท็กซี่ แล้วปรากฏว่าเจอแท็กซี่หลอกให้ไปเข็นรถนะคะ แล้วก็เราก็ขับรถหนีไปเลย โดยเอาทรัพย์สินนะคะ มีทั้งโน้ตบุ๊ก iPhone iPhone สี่
ครับ
หลายอย่างด้วยนะคะ ทรัพย์สินในกระเป๋า
ครับ
ซึ่งจดรายละเอียดแท็กซี่ไว้จำได้แค่ว่าเป็นรถแท็กซี่สีชมพู แล้วก็มีรหัสศูนย์วิทยุคือ หนึ่งสี่หนึ่งเก้าหก ค่ะ มีข้อมูลเพียงเท่านี้
ครับ
จะสามารถตามรถแท็กซี่คันนั้นได้ไหมคะ
ครับผมตอนนี้เบื้องต้นนะครับผมผมได้เช็คให้แล้วนะครับแล้วก็อ่าตรวจสอบมาเบื้องต้นเนี่ยเป็นของ
ค่ะ
รถของศูนย์วิทยุแท็กซี่รวมมิตรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเป็นเป็นสีชมพูแล้วก็รหัส
ที่ไหนนะคะขออภัยค่ะ ที่ไหนนะคะ
ศูนย์วิทยุแท็กซี่รวมมิตรครับ
ครับ
ค่ะ
ปกติแล้วรถแท็กซี่สีชมพูนี่มันมีอยู่กี่ศูนย์นะครับที่จะใช้สีนี้อะครับ
เอ่อเอ่อรถสีชมพูเนี่ยนะฮะมี
ครับ
มีอยู่หลายสหกรณ์ที่เป็นสีชมพูแต่ว่าสีชมพูอาจจะมีคาดแต่ละคาดก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าคันนี้คือได้เช็คเบื้องต้นแล้วที่แจ้งมาเป็นสีชมพูแล้วก็รหัสเนี่ยตรงแต่คือในขณะนี้เนี่ยยังขาดในเรื่องของทะเบียนรถนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าทราบทะเบียนรถเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ตอนนี้คือเบื้องต้นเนี่ยมีแล้วนะฮะที่ที่ที่ให้
ค่ะ
ครับ
ที่อยู่ในมือผมเนี่ย
ยังยังค่ะ
แล้วก็ทางหัวหน้า
คือเหมือน เบื้องต้นเขาบอกเลขทะเบียนมาอยู่นะคะแต่ว่า
ทาง ครับ
หนูไม่ทราบว่าโอเคมันออกอากาศได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็
อ๋อ
เพราะว่า
บอกได้เลยค่ะ
อย่างนั้นไม่เป็นไรครับก็อย่างนี้ผม สามารถที่ติดต่อแล้วก็ให้ทางอาจารย์ทุกเนี่ยนะฮะคุยกับทางหัวหน้าศูนย์โดยตรงนะ
ครับ
คุณคุณเจริญพรคะ
ครับหรือว่าทาง
คุณเจริญพรบอกเลขทะเบียนกับทางคุณ
ครับ
เอ่อ พงศักดิ์ได้เลยนะคะ
อ๋อสามารถบอกได้
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ตกลงจด
ครับ
ครับผม
เลขทะเบียนมาแล้วใช่ไหมคะ
คือทางศูนย์รวมมิตรเขาแจ้งว่าเป็นเลขททหารรอเรือค่ะ
ค่ะ
ท
หก
ทล
ทหารร
สองหนึ่งหนึ่ง
หกสองหนึ่งหนึ่ง
หกสองหนึ่งหนึ่งนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เขาถามรูปพรรณสันฐานอยู่แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะโทรไปเช็คกับเจ้าของศูนย์รถให้อะค่ะเขายังไม่ได้โทรกลับมานะคะ
ค่ะ
ครับ
ครับตรงนี้นะครับผมยังไม่ทราบทะเบียนนะครับพอได้ทราบทะเบียนเนี่ยผมอาจจะประสานงานให้ต่อนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ในในเรื่องของทะเบียน
ครับยังไงต้องฝากครับ
นะครับ คือคือตรงนี้นะครับอืมทางทางทางที่ที่เป็นเจ้าทุกข์เนี่ยนะฮะได้โทรได้โทรไปตรวจสอบที่ไหนฮะที่ว่าหรือว่ามีข้อมูลอยู่แล้วในในเรื่องของทะเบียนรถ
อ๋อหนูโทรไปที่แท็กซี่รวมมิตรนี่แหละค่ะ
อ๋อได้โทรติดต่อประสานงาน
เพิ่งโทรไปเมื่อตอนประมาณบ่ายสามอะค่ะ
อืม
ได้มาจากพันทิปอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาให้มาประมาณสิบศูนย์หนูก็โทรไปหมดเลยอะค่ะ
อืม
ครับ
มันเข้าเขาอยู่ศูนย์เดียวนี่แหละค่ะ
ครับ
สอบถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับศูนย์แต่ละศูนย์นะฮะจะมีเบอร์โทรนะครับที่ติดอยู่หลังรถของแต่ละศูนย์น่ะซึ่งเบอร์โทรของแต่ละศูนย์จะไม่จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
สังเกตได้ไหมฮะว่าสติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่หลังรถเนี่ยนะครับเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนี่ยเป็นเบอร์โทรหมายเลขอะไรพอจำได้ไหมครับ
ครับ
อ๋อจำจำไม่ได้อะค่ะจำได้แต่เลขวออะค่ะพี่
อืม
ตัวเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะอยู่เหนือจากตัวรหัสวอนะครับ
หนูหนูไม่ได้
และและ
จำได้
ไม่ได้
และตัวและตัว
ไหมคะคุณ
จำไม่
ค่อนข้างตัว
เจริญพร
ได้อะค่ะ
ค่อนข้างตัวค่อนข้างใหญ่มากผมไม่มั่นใจนะฮะว่าพอจะจำได้ไหมอย่างศูนย์รวมมิตรเนี่ยนะฮะศูนย์แท็กซี่รวมมิตรเนี่ยเบอร์โทรของเขาจะศูนย์สองเก้าหนึ่งหนึ่งสี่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 นะฮะเขาจะต้องติดเขาจะต้องติดเบอร์โทรของเขาทุกคันแล้วก็รองจากเบอร์โทรเนี่ยก็จะเป็นรหัสรถก็คือหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหกอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ยังไงต้องฝากคุณพรศักดิ์เนี่ยนะครับช่วยในการดำเนิน
อย่างนี้ค่ะ
ครับ
การด้วย ทีนี้น้องเจริญพรครับ น้องเจริญพรแนะนำอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
เอ่อ ในจุดบริเวณที่เราขึ้นรถตรง VTS ตรงช่องนนทรีเนี่ย พอมองสังเกตไหมครับว่ามันมี ซี ซี ที วี ของกทมหรือว่า ซี ซี ตามมุมต่างๆอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะไปขอเขาดูรายละเอียดบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อคือ เนี่ยค่ะ ว่าจะเสร็จ เสร็จหลังจากรายการพี่ว่าจะไปขอดูที่เขาบอกว่าตรง VTS ช่องนนทรีย์อะค่ะให้ไปขอดูที่ศูนย์สยามอะค่ะให้เอาใบแจ้งความไป
ฮะ ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวเสร็จจากอันนี้หนูก็จะไปดูอะค่ะว่ามันพอจะเป็นเลขทะเบียนนี้ที่ได้มาหรือเปล่า
ก็ ครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ยังไง
ครับ
ค่ะ
ก็น้องเจริญพรก็ไปดำเนินการนะครับแล้วก็ฝากพี่นะครับพี่พรศักดิ์ช่วยติดตามเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ถามถามคุณ ถามคุณพงศักดิ์นิดหนึ่ง
ก็ในในส่วน
ครับ
ในในส่วนในส่วนของผมนะครับ
ค่ะ
ก็ยินดีให้ความร่วมร่วมมือนะครับ แล้วก็แจ้งได้เลยนะครับว่าหัวหน้าศูนย์วิทยุแท็กซี่โรมิตนะฮะกับผมก็คือเป็นพันธมิตรกันนะครับ ก็
ครับ
อืมค่ะ
มีอะไรก็ก็สอบถามได้หรือว่ามีอะไรเนี่ยที่จะให้ช่วยเหลือเนี่ยยินดีเลยครับ
ค่ะ จริง ๆ แล้วปกติศูนย์
อืมขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ศูนย์แท็กซี่ก็คือเช็กได้ตาม
ครับ
อ่า บอกหมายเลขทะเบียน แล้วก็เช็กไปที่ศูนย์แท็กซี่นั้นได้เลยใช่ไหมคะ คุณพงศักดิ์คะ
ครับผมถูกต้องครับ ถ้าเราจำทะเบียนได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเราไม่ต้องโทรเข้าศูนย์ก็ได้ครับ โทรเข้าที่หนึ่งห้าแปดสี่เนี่ยก็จะสามารถทราบได้เลยว่าเป็นรถสากลอะไร
ค่ะ ค่ะ กรณี
ครับ
นะฮะ
น้องเจริญพรเนี่ยคือว่าโทรไปแจ้งเลขทะเบียนนี้กับทางศูนย์แท็กซี่รวมมิตรได้เลย
ครับ
ครับผม
ค่ะ ยังไงขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ลองลองลองเช็คลองเช็คก่อนก็ได้นะครับกับถ้าเพื่อความมั่นใจนะฮะถ้าได้ทะเบียนมาแล้วนะครับโทรเช็คที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าทะเบียนนี้นะครับเป็นรถสีนี้ถูกต้องไหมอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อย่างอย่างน้อยเนี่ยถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยเรามาตรวจสอบได้ว่าโอเคติดวิทยุศูนย์ไหนเราสามารถมาดูในวันที่จดทะเบียนของรถคันนี้ได้ว่าใช้วอศูนย์ไหนถ้าถูกต้องเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ
ครับ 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 ครับช่วงนี้ก็ขอบคุณคุณพงศักดิ์และน้องเจริญพรมากเลยนะครับครับแล้วก็ขอให้ช่วยกันตามตัวอาจจะเรียกว่าเป็นภัยสังคมอีกรูปแบบหนึ่งที่ต้อง
ครับผม
ค่ะ
ช่วยกันตามตัวคนที่ทำผิดเนี่ยมาลงโทษเพื่อที่จะให้สังคมเราเนี่ยนะปราศจากพวกนี้สักทีนะครับ
อืม หากินกันง่ายนะคะ ก็คือปกติแล้วขับแท็กซี่สงสัยไม่พอนะคะ
ครับก็
ก็คือ
อย่างหลายคน
เปลี่ยนตัวเองมาเป็นโจรเป็นขโมย
หลายคนที่น้องบอกว่าไปตั้งกระทู้ในพันทิปเองเนี่ยก็มีคนก็มาแสดงความคิดเห็นหลายหลายข้อความเนี่ยดีๆนะครับต่างๆอย่างเช่นกรณีของ iPhone เนี่ยก็สามารถที่จะลงแอปนะมันจะมีแอปที่เวลาเอ่อ iPhone เราหายเนี่ยเราก็จะตามพิกัดได้จาก
ค่ะ
จีพีเอส
อามีบริการอยู่ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ลงได้อีกกรณีหนึ่งก็มีคนบอกว่าเอ่อพ่อเขาปลูกฝังมาเสมอเลยเวลาที่จะก็ต้องขึ้นแท็กซี่เมื่อไหร่ก็ให้จดแล้วก็จำทะเบียนทันทีเลยอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องที่หวาดระแวงเกินเหตุส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส หาพ่อทุกครั้งเวลาขึ้นแท็กซี่แต่ว่าเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยมันก็สร้างความอุ่นใจให้กับเราได้แล้วก็สามารถที่จะติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้ครับคุณนยา
ค่ะ ค่ะ ก็ระวังภัยโดยเริ่มต้นที่ตัวเองสักหน่อยนะคะในการ
ครับ
เสียเวลาสักนิดหนึ่ง หันไปดูรอบ ๆ ตัวนะคะ ทั้งเลขทะเบียน หรือว่าเขาจะมีป้ายอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรหัส อย่างที่น้องเขาจดมาเนี่ยรหัสเนี่ยศูนย์วิทยุก็ใช้ได้ตามเป็นเป็นข้อมูลที่พอจะตามถึงตัวคนร้ายได้
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาทำแล้วนะ แต่ว่ามันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังไม่ครบถ้วน
ค่ะ
นะครับ ก็คุณผู้ชมที่มีเรื่องราวดีๆ หรือว่ามีภัยที่อยากจะนำมาบอกกล่าวให้กับคนที่ไม่ได้อยู่โลกโซเชียลหรือว่าคนที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้เข้าสู่อินเทอร์เน็ตเนี่ยได้ทราบก็จะเป็นข้อมูลที่ดีที่จะช่วยกันในการสร้างสังคมให้สงบสุขนะครับ วันนี้รายการระวังภัยหมดเวลาแล้วผมอิทธิพัฒน์และคุณนิยานะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนและกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับรายการระวังภัยเวลาเดิมครับ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ